ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 27 เมษายน 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติอยู่นะคะ โดยอัญเชิญมาจากคัมภีร์วิสุทธิมรรคค่ะ ได้กล่าวถึงอรหังเก้าใน โดยในที่หนึ่งได้กล่าวไปแล้วคือ ข้อว่าเป็นผู้ไกล คือไกลจากกิเลส พร้อมทั้งวาสนานะคะ ข้อสองคือ ข้อว่าเป็นผู้กำจัดอริทั้งหลาย นั้นแม้เพราะเหตุที่อริทั้งหลายอันได้แก่กิเลส มีราคะเป็นต้น แม้ทุกๆอย่างอันพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นพระนาถะของโลก ทรงกำจัดแล้วด้วยศาสตราคือพระปัญญาฉะนั้น พระองค์จึงทรงพระนามว่าอรหังชนี และข้อที่สามคือข้อว่าเป็นผู้หักซี่กรรมทั้งหลาย ซึ่งในนัยยะนี้ก็คือในนัยยะตั้งแต่รายละเอียดต่างๆ อันประกอบด้วยการหมุนไปของสังสารจักร อันมีดุมคืออวิชชาและภวตัณหา มีกรรมสำเร็จด้วยอภิสังขาร มีปุญญาภิสังขารเป็นต้น มีกงสำเร็จด้วยชราและมรณะ โดยเอาเพลาอันสำเร็จด้วยอาสวะและสมุทัยสอดเข้าไป ประกอบเข้าในตัวรถคือภพทั้งสามแล่นไปตลอดกาล ไม่มีเบื้องต้นและที่สุด หากพวกเราทั้งหลายไม่มีบุญแล้ว ก็คงไม่มีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด อันทรงบังเกิดขึ้นได้โดยยาก และบังเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเป็นช่วงสั้นที่สุดเมื่อเทียบกับสังสารวัฏแล้ว แต่การสั่งสมบุญไว้ดีนั่นละค่ะ จึงทำให้เรานั้นได้มีโอกาสได้พบพระบรมศาสดา ซึ่งขณะนี้ก็ดำรงอยู่ในพระธรรมคำสอนอันประเสริฐนั้น และในการกล่าวถึงข้อว่าเป็นผู้หักซี่กรรมทั้งหลายนั้น ก็ได้ทรงแสดงโดยนัยยะของปฏิจจสมุปบาท อันเป็นปัจจัยที่หมุนไปของสังสารวัฏ พระองค์นั้นได้กระทำกรรมอันประณีต โดยกระทำกิจในปฏิจจสมุปบาทด้วยพระองค์เอง ณโพธิมนบริบูรณ์แล้ว ซึ่งเมื่อวานนั้นได้ศึกษากันไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ในนัยยะของธรรมะเหล่านั้น อันมีอวิชชากับสังขารจัดเป็นสังเขปอันที่หนึ่ง วิญญาณ นามรูป สลายตนะผัสสะและเวทนา จัดเป็นสังเขปอันหนึ่ง ตัณหาอุปาทานและภพจัดเป็นสังเขปอันหนึ่ง ชาติชราและมรณะ จัดเป็นสังเขปอันหนึ่ง และในสังเขปเหล่านั้น สังเขปต้นจัดเป็นอดีตอัตถา คืออดีตกาล สังเขปที่สองนั้นจัดเป็นปัจจุบันอัตถา หรือปัจจุบันกาล อันประกอบด้วยวิญญาณ นามรูป สลายตนะผัสสะเวทนา จัดเป็นปัจจุบันอัตถา ก็คือปัจจุบันกาล ส่วนชาติชราและมรณะ จัดเป็นอนาคตอัตถา ก็คืออนาคตกาล ในคำว่าสังเขปนะคะ โดยความหมายคือเนื้อความอันบัณฑิตย่อเข้า หรือเนื้อความอันบัณฑิตหดเข้า ส่วนคำว่าสนธินะคะ คือการเชื่อมค่ะ ในบรรดาธรรมเหล่านั้น โดยที่ถือเอาอวิชชาและสังขาร ก็เป็นอันถือเอาตัณหาอุปาทานและภพด้วย ดังนั้นธรรมะห้าอย่างนี้จัดเป็นกรรมวัฏในอดีต ธรรมะห้ามีวิญญาณเป็นต้น คือวิญญาณ นามรูป สลายตนะผัสสะและเวทนา จัดเป็นวิปากวัฏในปัจจุบัน โดยที่ถือเอาตัณหาอุปาทานและภพ ก็เป็นอันถือเอาอวิชชาและสังขารด้วย ดังนั้นธรรมะห้าอย่างนี้จัดเป็นกรรมวัฏในปัจจุบัน เพราะเหตุที่ธรรมะห้าอย่างมีวิญญาณเป็นต้น ท่านแสดงไว้โดยอ้างเอาชาติ ชรา และมรณะ ธรรมะห้าเหล่านี้จัดเป็นวิปากวัฏในอนาคตกาล ธรรมะเหล่านั้นโดยอาการจึงเป็น20 อันหนึ่ง ในบรรดาธรรมะเหล่านั้น ระหว่างสังขารกับวิญญาณ จัดเป็นสนธิอันหนึ่งนะคะ สังขารวิญญาณเป็นสนธิอันหนึ่ง ระหว่างเวทนากับตัณหา จัดเป็นสนธิอันหนึ่ง ระหว่างภพกับชาติจัดเป็นสนธิอันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคทรงทราบทรงเห็น ทรงรู้ ทรงแทงตลอด ซึ่งปฏิจจสมุปบาทธรรม อันมีสังเขป4 อัฏฐา3 อาการ20 สนธิ3ด้วยประการฉนี้ ในอาการ20นั้นนะคะ ก็พอจะกล่าวใหม่ให้ฟังดังนี้ กรรมในภพก่อนนั้นประกอบด้วยธรรมะ5ส่วนด้วยกันนะคะ 1. ความหลง คืออวิชชา 2. กรรมที่ประมวลมา คือสังขาร 3. ความพอใจ คือตัณหา 4. ความเข้าถึง คืออุปาทาน ข้อ5คือภพนะคะ คือกรรมภพนั่นเองนะคะ ในส่วนที่เป็นกรรมในภพก่อนจึงประกอบด้วยธรรมะ5หมวด ส่วนอุปัติภพนี้ก็คือการบังเกิดขึ้นในภพชาตินี้ก็ประกอบด้วยธรรมะ5หมวดด้วยกันคือ 1. ปฏิสนธิวิญญาณ 2. นามรูป 3. อายตนะ 4. ผัสสะ 5. ความเสวยอารมณ์คือเวทนา เพราะฉะนั้นอุบัติภพนี้จึงประกอบด้วยธรรมะ5ประการเป็น10แล้วนะคะ นั้นก็คืออดีตเหตุมาจนถึงปัจจุบันเหตุรวมเป็น10นะคะ ส่วนในกรรมที่กระทำในภพนี้ที่เรียกว่ากรรมในภพนี้คืออวิชชา1นะคะ 2คือสังขาร 3คือตัณหา 4อุปาทาน 5คือภพกรรมภพที่ทำในชาตินี้นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติภพในอนาคตการ ก็คือวิญญาณ1นามรูป2 3คืออายตนะ 4คือผัสสะ 5คือเวทนา ในหมวดของอุบัติภพในอนาคตก็มี5เพราะฉะนั้นกรรมภพในชาตินี้5อุบัติภพในอนาคตอีก5รวมเป็น10เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดของปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดนั้นจึงประกอบด้วยอาการ20ค่ะ ธรรมะ5ประการในกรรมภพก่อนเป็นปัจจัยแห่งปฏิสนธิในอุบัติภพนี้ธรรมะ5ประการในอุบัติภพนี้เป็นปัจจัยแห่งกรรมที่ทำไว้ในปุเรภพคือภพก่อนธรรมะ5ประการในกรรมภพนี้เป็นปัจจัยแห่งปฏิสนธิในอนาคต ธรรมะห้าประการในอุปัติภพในอนาคตเป็นปัจจัยแห่งกรรมที่ทำไว้ในภพนี้นะคะนี่ก็คือข้อสรุปที่เราพอจะฟังเข้าใจได้บ้างนะคะแต่ถึงแม้จะไม่เข้าใจอะไรมากแต่เป็นบุญแล้วนะคะที่ได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐนั้นเพื่อให้รู้ว่าในปฏิจจสมุปบาทธรรมนั้นเป็นธรรมะที่ยากยิ่งนะคะซึ่งพระองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมะผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทก็ธรรมะที่อิงอาศัยการเกิดขึ้นเหล่านี้ คือปัญจุปาทานขันธ์ก็คืออุปาทานขันธ์ห้านะคะความพอใจความอาลัยความหมกมุ่นในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้อันใดชื่อว่าทุกขสมุทัยการกำจัดข้อความละการละความกำหนัดด้วยความสามารถความพอใจในอุปทานขันธ์ห้าเหล่านั้นอันใดชื่อว่าทุกขนิโรธค่ะนี้อัญเชิญมาจากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสหากจะกล่าวถึงลักษณะที่จตุกะของปฏิจจสมุปบาทแล้วลักษณะคือการอุปการะแก่ปัจจุบันธรรมทั้งหลายมีชรามรณะเป็นต้นส่วนกิจคือการตามผูกสัตว์ไว้ในทุกข์อาการปรากฏคือการเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏเหตุใกล้คืออาสวะนั่นเองนะคะ ความรู้นั้นชื่อว่าญาณเพราะอัตถว่ารู้ชื่อว่าปัญญาเพราะอัตถว่ารู้โดยประการต่างๆด้วยเหตุนั้นความรู้ในการกำหนดปัจจัยท่านจึงเรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณพระผู้มีพระภาคครั้นทรงรู้ธรรมะเหล่านั้นด้วยธรรมทิฏฐิญาณนี้ตามความเป็นจริงแล้วทรงเบื่อหน่ายในธรรมะเหล่านั้นคือทรงสำรอกทรงหลุดพ้นชื่อว่าทรงหักคือทรงรื้อทรงทำลายซึ่งกรรมทั้งหลายแห่งสังสารจักรอันมีประการดังกล่าวมาแล้วนี้พระผู้มีพระภาคทรงได้พระนามว่าพระอรหังเพราะทรงหักกรรมแห่งสังสารจักรทั้งหลาย แม้ด้วยประการอย่างนี้ เพราะเหตุที่กรรมทั้งหลายแห่งสังสารจักรอันพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นนาถะของโลกทรงทำลายมาด้วยดาบคือพระญาณฉะนั้นพระองค์จึงได้รับการเฉลิมพระนามว่าพระอรหังค่ะ ส่วนนัยยะที่สี่ข้อว่าเป็นผู้ควรแก่ปัจจัยเป็นต้น ข้อ129อันหนึ่งพระผู้มีพระภาคย่อมควรซึ่งปัจจัยทั้งหลายมีจีวรเป็นต้นและควรซึ่งการบูชาชั้นพิเศษเพราะพระองค์ทรงเป็นทักขิไณยบุคคลชั้นยอดและเพราะเหตุนั้นนั้นแลเมื่อพระตถาคตเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ชั้นมเหสักเหล่าหนึ่งเหล่าใดนั้นย่อมไม่ทำการบูชาณที่อื่นๆเป็นความจริงท้าวสหัมบดีพรหมได้บูชาพระตถาคตเจ้าด้วยพวงแก้วขนาดเท่าเขาสุเนรุและเทวดาทั้งหลายชั้นอื่นๆและมนุษย์ทั้งหลาย มีพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าโกศลเป็นต้นก็ได้ทรงบูชาตามควรแก่กำลังอันหนึ่งแม้เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพานแล้วพระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้ทรงบริจาคพระราชทรัพย์จำนวน96โกฏสร้างพระอารามอุทิศไว้ในชมพูทวีปทั่วไปถึง 84,000 แห่งไม่ต้องพูดถึงการบูชาชั้นพิเศษอื่นๆเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงได้พระนามว่าพระอรหังแม้เพราะเหตุที่ทรงเป็นผู้ควรแก่ปัจจัยเป็นต้นเพราะเหตุที่พระผู้มีพระภาคเป็นนาถะของโลกพระองค์นี้ย่อมสมควรซึ่งการบูชาชั้นพิเศษพร้อมทั้งปัจจัยทั้งหลายฉะนั้นพระองค์ผู้เป็นพระชินเจ้าจึงทรงสมควรต่อพระนามอันนี้คือพระอรหังในโลกซึ่งเป็นพระนามที่สมควรแก่ความหมาย ในข้อที่5ข้อว่าไม่มีที่ลับในการทำบาปข้อ130อันหนึ่งพวกคนพาลแต่สำคัญตนว่าเป็นบัณฑิตจำพวกใดจำพวกหนึ่งในโลกย่อมทำบาปในที่ลับเพราะกลัวเสียชื่อเสียงฉันใดพระผู้มีพระภาคนั้นย่อมไม่ทรงกระทำเหมือนอย่างนั้นในการไหนไหน ฉะนั้นพระองค์จึงทรงได้พระนามว่าพระอรหัง แม้เพราะเหตุไม่มีที่ลับในการทำบาป เพราะเหตุที่ขึ้นชื่อว่าที่ลับในการทำบาปทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่พระผู้มีพระภาคผู้คงที่ ฉะนั้นพระองค์จึงทรงพระนามว่าพระอรหัง เพราะไม่มีที่ลับนั้น พระผู้มีพระภาคผู้เป็นมุนีพระองค์นั้น เพราะเหตุเป็นผู้ไกลหนึ่ง เพราะเหตุเป็นผู้กำจัดอริคือกิเลสทั้งหลายหนึ่ง เป็นผู้หักกรรมแห่งสังสารจักรหนึ่ง เป็นผู้ควรแก่ไทยธรรมทั้งหลายมีปัจจัยเป็นต้นหนึ่ง ไม่ทรงกระทำบาปทั้งหลายในที่ลับหนึ่ง บัณฑิตจึงถวายพระนามว่าพระอรหัง คือเป็นพระอรหันต์เพราะเหตุนั้น นี้คือจากใน คัมภีร์วิสุทธิมรรคนะคะ แต่จะขออัญเชิญเพิ่มจากอรรถกถา ซึ่งได้กล่าวไปแล้ว แต่จะทบทวนใหม่ในข้อที่6ค่ะ คือความเป็นผู้ไกลจากผู้ไม่ได้อบรมกาย ศีล จิต ปัญญา และผู้ไม่ได้ละราคะเป็นต้น ผู้ไม่ฉลาดในธรรม ไม่ได้รับการแนะนำในธรรม ไม่ได้เห็นธรรมะของพระอริยเจ้า ปฏิบัติผิดและไม่ได้ปฏิบัติชอบ ทรงเป็นผู้อยู่ไกลจากชนเหล่านั้น ในข้อที่7เป็นผู้อยู่ไกล ผู้ได้อบรมกาย ศีล จิต ปัญญา และผู้ละราคะเป็นต้น ผู้ฉลาดในธรรมะ ได้รับการแนะนำในธรรมะ เห็นธรรมะของพระอริยเจ้า และปฏิบัติชอบ ทรงเป็นผู้อยู่ใกล้ต่อชนเหล่านั้น เราพระองค์ยังอยู่ไกลอยู่ใช่ไหมคะ เพราะเรายังไม่เห็นธรรมของพระอริยเจ้าเลย แต่เรากำลังอยู่ในขั้นของการปฏิบัติเข้าสู่มรรคเพื่อเข้าถึงอะไรคะ อริยมรรคใช่ไหมคะ เพื่อความเป็นส่วนหนึ่งในพระรัตนตรัย คือหมู่แห่งพระอริยสงฆ์ค่ะ ในข้อที่8ทรงละบาปธรรม บาปธรรมทั้งหลายมีราคะเป็นต้น เมื่อเกิดขึ้นย่อมนำมาซึ่งความเสียหายในทิฏฐธรรมและสัมปรายภพ และเป็นข้าศึกต่อปฏิปทาให้สัตว์ถึงพระนิพพาน ความเสียหายที่ร้ายกาจนะคะ คือศีลและทิฏฐิเป็นสิ่งที่บุคคลทั้งหลายผู้มีปัญญาดี ท่านจะเสียใจอย่างยิ่ง หากมีความเสื่อมแห่งศีลและทิฏฐิค่ะ แต่พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นไม่มีความเสียหายใดๆ ทั้งในปัจจุบันและในภพใหม่ ซึ่งไม่มีอีกต่อไปสำหรับพระองค์ ข้อ 9 ทรงเป็นผู้อันท่านผู้รู้ทั้งหลายไม่ละเว้น พระอรหันตขีณาสพ พระเสขะทั้งหลาย และบุคคลผู้มีประโยคะอันบริสุทธิ์ มีอัธยาศัยงาม ถึงพร้อมด้วยคุณ มีศรัทธา ศีล และสุตตะเป็นต้น ท่านเหล่านั้นไม่พึงละเว้น ไม่พึงสละรอบ ซึ่งพระผู้มีพระภาค และพระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงละเว้น ไม่ทรงสละรอบ ซึ่งบุคคลเหล่านั้น เราทั้งหลายก็เป็นกลุ่มบุคคล ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นเสกขบุคคล แต่ถือว่าเราก็เป็นกลุ่มบุคคลที่มีประโยคะอันบริสุทธิ์พอสมควรใช่ไหมคะ คือมีความเพียรที่จะเจริญกุศลต่างๆ มีอัธยาศัยอันงาม ถึงพร้อมด้วยคุณ มีศรัทธาศีล สุตตะ น้อมเพื่อการศึกษาในพุทธคุณ ธรรมคุณและสังฆคุณ เพื่อประพฤติตามพระธรรมคำสอน เพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์ค่ะ และนั้นหมายถึงว่า ถวายความนอบน้อม ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ